วันนี้เป็นครั้งที่59ตรงกับวันที่7มกราคมสองห้าหเก้าข้าพเจ้ารัศดรละพงศ์ขอเป็นวาจาเหลยพระพุทธมนตร์ถวายเป็นพุทธบูชารธรรมพุทธาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชาแในองค์พระความบัติเทวนาเจ้าองค์โปรดสำเร็จจุลนุกูลวันเดือนระบุคุณลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาเจดามณีขอเทพเทวนาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานมรรคนานในการสวดทายางข้าพเจ้านี้ ขอนภาพคุณพระราตรคบาอาจารย์เทวททั้งหลายโรดุมจิของพระเจ้าเปอสมรพ่รแก่การสวดสันติามง่อไปโสวดชุมเทวดาสมตาจักรวาลสุอัตราคสันตุเทวตาสัตทามังมิราชาสานตุเกวตสักเทกามิตรุเปกิริสิกรนตเตยันตเวิมานีที่เป็นระเถจะขามตรุวนาคันเนกหาวทุเมเกเตอุมาเตยันตุเทวาสละสลัไปสัมเณนพนาคา ติดทันตาสัญญาเกยัางมเนวราวจานังสัตตมเมสุนันตุธรรมสวาโลอายปัันตาธรรมสวาโลอายปัันตาธรรมสวาโลอายปัันตาบริสุทธิ์นาสิทิก้าทาณมุนัสสาววตตัวรหัสตสมาุสาวนุนัสสาวกขวัตตัวรหะสตสมารุสาวนุนัสสาวกขวัตตัวรหะสตูสมารุสาว บุตรศรัจจากลี้ยกาคาถานาถิเมสศนังอัญญพุโธเมสศนังวะรังเอเตนะแะว่าเชนะุ้โสเมรุสัพพะทานาถิเมสศนังอัญญตามโมเมสศนังวะรังเอเตนะแะว่าเชนะุ้โสเมรุสัพพะทานาถิเมสศนังอัญญสังโฆเมสศนังวะรังเอเตนะแะว่าเชนะุ้โสเมรุสัพพะทาบุตรมหากรุณิโกนาถุที่กายาตุมหาการุณิโกนาถอัธยาัพพะปานินางปุเรแต่ว่าพระมมิสัพพะปาโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะดัว่เชนะมโหตัวสพภะทวามหากรุณกูนตวิทยาสัพะปานินำปุเรตวาปรมิสภะปโตสพะทิบุตตังเอเตนะัว่าเชนะมหตัสพพะทวามหากรุณกูนุสขายาสัพพะปานินปุเรตวาปรมิสภะปโตสพะทิบุตตังเอเตนะัว่าเชนะมโหตัสพภะทวาโมสสวมหาสมัยสดเอวามเมุ่ตังเอกังสมเียงพัะวัตเกสุหาริกเปิแลุตโดสมิงมหาวเนมหาตาพิภูสังเคนะสัตถิมปัจมัตเตหิ พิขุสตหิตสัพเพเหวะอรหันติหิทัศนิจะโลกัตถุเทวตาเยปุนสันนิเปรตาหติภพระกบาลทสดงยยพปูสังขันตะัอาดัพโวตุนังสุทธาวาสกายยิ่การังเทวนังอิตาทั้งหสิอตยังภู่พระาสเกสุวิหารติกะปิและผู้สมีมหาวเนมาตาพิภูสังเคนะสถิมัจมาติหิตพี่ขุสตหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสนิจะรลกัตรุเทวตาเยปุยนะสันนิเปรตาหติภพระวันตังทัานสดยี่ยพูสังขันตะ ยานุนามะยัมเปเย็นภควาเตรูปสังคัมยามะอุปสังคมิโตภควโตสัจเจภัตติกาคถาภัสสยะมติอรหตตาเทวตาสยาทาภินามภะระภาโพธิสถสมาจิตตังมะพหังปสาระยะปสาระตังมะพหังสัมมิจฉยะเอวะเมวะสุภาวะสัยสุเทวะสุอันตรหิตะภควโตโพโลโตโพโลหังสออรหตตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตมะเอกัมมันตังกะทันโสเอกัมมังหิตาโคเอกะเทวะตาภควโตสันนิคังอีมังกะทันกะภาสิมหาสัมมยวนสมิงเทวะคะยะสมาคตะ อาคาตมรรมอิมังธรรมะสมัยยังพิเิตายเสวะอปร拉เทสังคันติอริโพบราเทวตตาวะคาวะโตสันิเกอิมังกาถังกภาสิตันตระพิคบุญสมาตถธรรสุตสิตังมัตตุนุโอชุกามะกังสุตาราเทวะเนใจในิ้ายจตวันที่เจนีและคันติปัติตาติอริโพปราเทวตตาวะคาวะโตสันิเกอิมังกาถังกภาสิเชตวากีรังเหตวะกาลิกาเิตขีดลังมหันจะมาเมชาเตจนารติสุทาวิมราจักขุมตาสุทันตุนุโสนะคาติอริโพบราเทวตตาวะคาวะโต สันิเกยิมังกตังกภาสิเยเกจิกุตังสารนังกตะเสนาเตฆามิสันติอภัยยะเพื่อภัยยะมุื่สันติหังเทวะกยามปาริภูเรศสันติติอระพบพระภวพิขุอามาเตศเยโพยนาพิขเวทะสุโลกาตุสุเทวตาสานิเบรตาหุนติระถังกตะตัณนายะพิขุสังคันจะเยปิเตพิขเวอสิอหิสุงเทตมัานังหันตูสัมมาสัมพุทธาเตยสัมปิภะคะวันตานังเอตับปะระมายาวาเทวตาสานิเบรตาอหิสังเทียขบิไมหังเอตระหิ เยปเตพิกเวพระเวสสันติอนาคตมัทนานัหันตุสัมมาสัพพุทธาเตสัมบิพระกัันตานังเอตตาปรมายะวะเทวตาสันิปะติภเวสันสันติสยถาบิมาหังอิตัลิอติยิสัมบิพิคเวเทวากายานังนามานิกิติยิสัมบิพิกเวเทวากายานังนามานิเทลิสัมบิพิกเวเทวากายานังนามานิตังสุนารัตสะทุกังมาราสิกโรตัพาริสัมมิเตเอวะปันเตติโคเตพิคุปะทะกขะวะตุเวสุขุพุเอตัถวโรจโสโลกะมโนกัสสามิทัพมานะา เสตังิริขาพรารมมหิตตันตาสมาหิตาโกทสจหามสาันในนาโรมังสาพิสัมพุนุโอทาตัณภมัสสสุดท้ายวิปัสสันนัมนาวิราหินโยเปสตเยตมาวันิกะปิละวัฒเวตตโตอมรยสถาธสาวเกสานิเนเตเทวกายาเิกนตาเตวิชนันทิกขุโตเจจาตัปมังกรุปรพุทธศาสนาเตสสมปตุระหุยานังอมรุสานทัสสานังอเปกิสรมัตตาคงสาสังอาสาสตตริง สตตังเอเกสหัสานังกรมรุสานัมตัาสุงันเปเกนัตมะถุงที่ศาสภาพละอหุงตจัพังอภิญยยะมว่ากิตวานาจักผู้มาตตุอามเรสัาสวเกสาริระเทเทวะกายาเิกันตาเตวิชรัสสพิโมเยวหังกิตยิสามิคิริอนุุปโสสัตสัสสาวะขาผู้มากะบิระวัฒบาย่มันตุชิรมันตวันนมันตหันสโนโมทัมนานพิกุมพิกณังสัมติวะนังชัสหสสาเัมมาวตาเาขันนตวนิโน เอติมันติมัตวันนวันตัสลโมธาแมนะอภิกรมุภิกุนังสัมพิิวนังสัตตาขีราติสหัสายะขนะนัตะวันีนเอติมันตชืเมันตวันนวันตัวนัหัสิลโมธาแมนะอิการมภิกุนังสัมพิิวะนังเอเจเตสุราสหัสายะขนะนัตะวันีนเอิมันโตชิ่เมันโตวันนะาวันตัวหัสลมธาแมนะอภิกรรมภิกุนังสัมิวะนังเวสาเมตตาปัจจสตตายขณะนะตตะวันโนเอิมันโตชิเรมันโวันนะันตสล โมามนาภิกมุมพิขุนังสมตทิว่านังกุพภราชาคหิโกไมปุรักษนี้เวสางเปญยนางสตัสัะคานังเปยรุปัสติกุมภรราชาคหิโกสบคานสมมทิว่านังบริเวตติสังราชาหัตตราโสปัสสติอันทัพนางอธิปติมหาราชาสติโสภูตาเบรศะพระขบุญธนามามหาภลายที่มันตุทวยิมันตวันนวันตรหัสลมุธมานาภิกมุมพิขุนังสมบทิว่านาง ถ้าเขียนมันจะที <speaking in general> ่สังนาชาเป็นหัวตัภาษาสติคุพันธังทิปติมหาราชสติโสุูตเปรัสาพระโวอินทามหาพลายที่มันโตชื่อรืมันโตวันมันตาเจริญมรรคธรรมพิกขุนังสมิทิงวะนังประิมันจะที่สังนาชาเิรวัวภาษาสติคะคะนังิปติมหาราชาสติโสกุตเปรตสาพระโว์เนมามหาพลายที่มันโตชื่อรืมันโตวันล้มันโตถ้าเจริญมรธพิฆม พี่ขุนนางสมัยติงว่านางอุตลาลัญจริสังราชเกิดบริโภคภาษาสติยะคานังที่ปติมหาราชายาสัตย์ท่ตาเปิดศักพระบวนธนมาภักพลายที่มันตเจริมันโตวันดมันโตแหันสีนมธรมะอภิกรมุงพี่ขุนนางสม uh ัยติงว่านางบุรีมณฑิสังขั่รัโถลทั้ีนนไม่รู้หากูปัจเจน้ไม่รู้ะเกิดบริโภคตรังที่สังตตารโอเตมหาราชาสมันตาจตุโรที่สาธัละมานะอัตถังสุวรรณเอกภิรัตวัฒน์ในสังมายาไม่รู้ภาษา

สาสาหลันเตที่พระริชัยปกิพิสุทธิ์ได้จักครูวหายาสตเทวานามมาัตตาจิตตราสุปนาอิติเตสะนัมังอภัยาทานาคาราชาณามาิสุปนาโตเขมามะกาสีปโตสันนะหะหิวะจาหิอุปปิยันตานาคาสุปนาสละมังสุภุฑังสิตาวาชิรหันเถนะสมุทังสุราสิตาปุทโรมาสวเสดเตรษฐีที่มตุหันเชนงการละกันชามาวิสมาสุราชาเวกันสาเพปะเจติสุจีริจารภาระกลางโมติสหะ สถานจะพระปุตตานังสัพเ์เวโรจะรำมากาสนาอิตมาเพลิงเสนาหูพันทะพระพะขมุงสามัโยธนิพนธ์เจ้ิปุตรนางสามเมติวะนังอโปจัเทวะอโปจัตเทวะประสัมมิจัดเตโชวโยราธาขมุงวารุณาวารุณาเทวะสมุทายสศาสหะเมตตากัดวนากายกัอาคูเทวะสัจสนโนท่าเสเตสอดากายยาสัพเพนะตัวนิโน เยติมันโตจริมันโตวนํวนโตราหิโนมธมนาอภิกัมภิกุณังสมติงวนังวิสุจะเทวาสะอะสมาจัตถะวัยยะมะจัตสุปะนิสสารเทวาสะธัมมคุรุปุระกิตาสุริยะสุปะนิสสารเทวาสุริยะมะคุรุปุระกิตานะกตานิปุระกิตวาคุมาตะลาวหากาวะสุนังวะสโปเสโตสะโกปะกาปุริทะโตทะเสติสาคะยะสัพเพนะธมวินโนเอติมันโตจริมันโตวนโตวนโนราหิโนมธมนาอภิกัมภิกุณังสมติงวนังอะทะภูสาปุเชวา สารัมเมกิยคาเรวะอริยสคาจโรจสาอุมาภูเนภะเสโนอรณาสะธัมมะจกะอะโจตาจะอนิชะกาสุโรยะวิจิราอะคงะคงะสะวะเนเสโนทัสสะเจติหะกะยะสะัพเพนะตะวะนิโนเยติมันโตสะดิมันโตวรรณมังโตหัสสิโรมะตะมะนาอะภิกัมปิภูนาังสะมิติยังมะรังสัมมานามหาสัมมานามนุสสามนุสุตตะมันกิฏฐะมะธุสิกาอะคงะภูมะโนมโนภะธุสิกาตะกะวะโรเทวาเยจะระหิตะวะเสโนปะณากามหาปะณากาโกสะวะยะทัสสะเจโนทัสสะเจติหะกะยะสะัพเพนะตะวะนิโน อิทิมันโตเริมันโตวันมัโตหัสเโนมุตมมานะอภิกรรมุิกุณางสัมติว่นางสุกากรุมหาอรุณาอคูวกานาสาสหะวทาตคัญญาหะบะมุขาอคูวะวิจักขนาสัทธามตานะขชามิสกาตหัสเโนธัญญาคาชนิโนริัทวาสติตธเสติสหยาสัพเพนะตวันโนอิทิมันโตเริมันโตวันมัตรหัสเโนโมทมานะอภิกรรมุิกุณางสัมติว่นางเขมิยาุตายามาคตะกาหัสเโนสัพพิทกาลามาเสราสุชตินามาจัสมานิมานาธิโน ถ้าเสรษฐขากายสเพนะตัวนิโนชัมันตัวัมันตัวน้มันตัวหานจริญมุทมานะอภิกมุนพิปุรังสามิติว่านาสัวเทเทเทวนิี้กายสเพนะตัิโนเนรนวเยนะอาคันุเยตันเยริสาสหะพระพุทธชาติมังคีนองคัที่นั้นนมาสวัางตะเขีคตรังนาคังจันทงวะอาจาติตางสุพรามาปรมตวจาปุตตะที่มโรสหะสนังคุมาโรติสจัสุปคัสเมติว่านางสาสพรามารุกนัมหาพรมาิเตติอุปปันโนุเมันโตพิสมกายตสโสทัเสิสรคุกน เตสันตัมเมตํอากาเยโตปรตฺตมาเนโตเลจสภเอภิยินฺเตสิเยวสปมํเกมาราเสนาธิคเมปนํสาคนาสมนฺธยํเอตถคณสภสฺสลคิณาปทมทงูสมนฺตาปรตฺตมาเนธมมโภมจิถาโกตินํธีรธมมหาเสโนคณหานาเจนังอปยเยปณีนาตาลมหํจสรํกตวนเฟรามงํตรุโสโภเมกวนะนญิโตสวิเชโกตสสโภตนาภโตเตสํโสเสยํวเสตยสภํอภิยยโยอุคิตวนตํกโหมตตฺโตอมนตยิสทาสาวเกเสนิรเตมรเสนาปิกตตาเทวิสํสถิโกโม तेजा तब हूँ बस स नाम पर्खा मुक्ने संगी से यूँ सफेदे तेरे वो सोरा पारा कौन नमे बोधे थम्देपु ना पड़ने इनधाधा तुम्हारा कामु तुम खा जम यी तुम तो यही था नी सह सहना सनी สยสายคคมพิระษอภเรัเฮรันาคีปิศาจพุตการีชยยาทุนิมิตารรคีชายสายสุขิสุตานมุกัตชายชสยาวรุณมุกสาัตระชายสยาจมปาธินาคคุลคันถุกชายสยาขชกคุรตุรงสุวรัชงสีหาพยากฐีปาชสยสยวรุณมุขยาตระชิาิาสนาลีปุนสุธีนาลีชยชายสุขสุขาชีวีสายายตธนอินทรสัทานจุชายาชายสยนีสตรสัตาเสายยมังกราชัญญาปวะเค ใชชัยบรุนายเขตสชัยราคเสรรุคจเตชะใช้ชัยาพรเมตชกนสัยยะรารธิราชาชใช้ชัยยพทวิงศพังชชัยยะอรหันตาปเจกุุรธสาวังชชยยะมเหสุรุหรุหรินเทวาใช้ชัยยะพระมสุรโคชชัยยะนาโกเบรุหโกบรุปโขจันทิมาวิเณโทเวนาตโยจากโกโรวะนุโนปิจักอาคิมโยจาปาชนุหงกเบรทตะระทากอัารามหาเทวังสิริตาสสษาอาทยอิสโนสาพะกาสพกาชัยยะราม พวันต no I mean. ุเตชัยยะธมุจสศังโคจะทัสสะปารุจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเจนะชัยยะสุธิพวันตุเตเอเตนะพุทธเตเจนะขุทตเตชัยยะมังคะลังชัยโยปิวะัตสะเสิเรมาตัวยังมาลัสสะจะปปิปมาตัวเวลาชโยอุโกสยามโพธิมัติภุมิทิตาชัยยะตถาพรหมขั้นนามะเหสีโนุชัยโยปิวะัตสะเสิเรมาตัวยังมาลัสสะจะปปิปมาตัวเวลาชโยอุโกสยามโพธิมัติภุสิตาชัยยะตถาอินทขั้นนามะเหสีโนุชัยโยปิวะัตสะเสิเรมาตัวยัง มรสัจจะปะเพณ์มตปรปราชโยกุสยามโพธิมเทวุทิตาเทวุทิตาเทวุาเทวคานามะเหตเสนเชยเปวัสะรสิริมตัวอายังมรัสัจจะปะเพณ์มตัปาชโยกุสยามโพิมเทวุทิตาเาเุทนาเทาเทวุทิเสวุทิตาเวุทิาเทวุทตาเทัาเทวุทเาททตาทวุทยตาุิตาเทวุทิตาเทวุิตาเทตาเทวุทิาเทวิาเสวุาเวุทิาตาาเตาทาชท โอโกเยามติมติปมิตาเยัานสัพพามฆนาหสีนุชยันตุพิยมุเสักยานางนที่วันเอวังตอะโยหุชยัตุามังคะเลปราชิตตะพังเกเสปัทวิูคะเรอภิเสกุธานักขบโตปะโมทนสุนักัดตังสมังคะลังสุภาังสุติตังสุภนสมุหโตจะสุยถังพระม้จะรดสุปัทคีนังกายะกามังมจักกมังปัะคีนังปัทคีนังมโนกามังปนิชิตเถปัทคีนังปัทีนังนิขตมานะละพจนเถปัทคีนีเต อาโลคาสุเกตาหัวทักษัสภีหิตอเทพีสุนันตุโคตเยเทวะสมิธานิอธิคตาที่ขยุกัสตาหุตุสุเกจังตุสัพภะธาลักขตุสัพพะสัตตานะลักขตุชินาสาสนังยากาจิปัตะปัฏนาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรัายุตตะกาเลปวัสสันตุทศังวสาวะราหังกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพภะธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะธาอรหังมโหสดธรรมนิยามมโหสัง เอเมสตังเอกังสมเร็พระครวตสวัสดิ์ที่ยังไม่หาติเชตวันในอนาคเป็นที่กัสะะารามีตารของพระครวพิภูอมันเตศิพิบติพพันเดตพิภูพระครตตถวายจะสมพรวเอตทวจักุปัตถวิวิาถากตานางอนุปัตถาวาาถากตานางที่ตาวาสัตสมมเทศตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขารนิจติตังกาตุปัิศุจติอภิสมติอภิสัพพุิตวะอภิสมตวะจะคติเทศติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิบารติวิพุสติกุตานิกร อบัตถาวาพิคเิตาตากาตานังอนุปัตาวาตตาคตานังทิตาวาสธาตุธรรมทิตาตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติเตังขถาคตาโตอภิสัมพุทธเตภิสมณีติอภิสัพพุชิตวะภิสมณีตาติกคติเทสติปัญญาภิติปัสสะภิติวิมารติวิภิสติวิธานิกรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปตถาวาพิคบิดาตากตานังอนุปัตาวาตตาคตานังทิตาวาสธาตุธรรมทิตาตาธรรมะนิยามตาสเพธรรมานตาติเตตังขถาคตาโตอภิสัมพุทธเตภิสมณีติอภิสัพพุิ ปัญญาเปติปัสสะเปติวิวัติปัสสะติปุรัิกโรติสัพเพธรรมานาตาติทธรรมาโมจักภะวาอัตตมนาติภิคุปะเข้าปัสสาวะตังอภินันทุนติปสุภเทกนัตนาคาถาอาติตังนานวะคะมมยานะปัดอีกหงเขนะคะตังบุคคลไม่ควรตามไปถึงในโลกนี้ไปด้วยอะไรและไม่พึงพอบงเสรีไม่มาถึงยะถาตีตามเห็นตังกะบัดนันจะอนาคตังสิเป็นอด็กก็รับไปแล้วเสร็จเป็นแล้วพวกก็ยังไม่มาปัจจุบันนัจะโยชนมังนะคตาถวิปัสสติอสังเฮระัะสัพพังตังวิธานุพุรุหเย ผู้ใดทำเกิดขึ้นเฉพาะน้าเช่นนั้นอย่างเกื่แจ้ม้ง่ายแข็งแครนขอความพระกุณาการเช่นนั้นไว้อาเจยว่ากินจับมาตอบมาโกชัญญามานังโสเองความเป็นมเกติต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมพรุ่งนี้นักเหงโนสังฆาเรนเตน้ามหาเทนันมัตุนาเพราะการเป็นพรัะได้สึ่งมีอำนากที่เปนสำบเราเอวางไม่หายได้มาตะพิงหันตับมาตัดที่ต่างตะวันพันธกลตัวเดกสันตุจิตคาเตมัน้มุน้ผู้สงบย่อมก่อด้ื่องความเพียเช่นนั้นไม่เกิดขันท่ากังเนว่าผู้ปญะยุกต์มัยมนาชม บสวนธรรมะสังเวคข้ปัจจากะเวนะสัพเพสังขารานิจจะสังขารคือร่างกายจิตใจในรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเราไม่เที่เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกข่าสังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันทุกข์ยากเพราะเกิดขึ้นแล้วก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมานตาสิ่งเหานั้ทั้งปวงนี้เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกังชีวิตทางชีวิตเป็นของแม่ย เ,เราจะเพิ่งตาเป็นแท้มากนะปริโยสาน้เมีชีวิตตางชีวิตของเราความตายที่สุดรอบชีวิตตางเมเนิยต่างชีวิต,วต,วตของเราเป็น,น,อนของไม่เที่ยงวัฒนธรรมเมีนิยต่างความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตักคุยจากสังเวชอายังกายย่อจริญร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปต่วิญญาณของกัรแต่จากวิญญาณฉุนทัวอากาศทิ้เสร็จแล้วได้สียสติจักนอนทับปัตตวีซึ่งแผ่นดินเกิดดินคาดังเห็นว่าพูดถึงว่าท่านมาและท่านเฟืองนี้รัาสังหารประโยชน์ไม่ได้นิจาวัฒนสังขารสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนอ อุบาทยาธรรมนิยมีความเขียขึ้นและมีความเฉื่อยไปเป็นธรรมดาอุปาทยาชีววานิโรุนันติท่านเกิดขึ้นน้อย่อมนักไปเตสังอุปาสมงศ์ของพระเข้าไสงบระงับสังการทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติจักสศาสนาั้งปวงกำลังตายอยู่ไม่ได้สูตรจอมวิเศษที่ลายแล้วและกางจะตายแต่เทวผังวาริสามิแล้วก็จะแต่งน้ะเหมือนกันน้าที่เมยสั่งพิยุกความสงสารความตายนี้ยังไม่มีแก่เราเลยโอ้โสดแม่ใจยางกินจียังกินสกุศลังกับมังค์สรพเพิสัพเพย พะเตหิกตังวนนงนงอนโมทานตุโนาตุพตเยเทวสัมิงาเนตทีตาที่ยุกกสตางมนตุสุตังหุตุขับมจันตุบันตาพิาสุตังหุตุขับปมจัรตุสัพยพติกาสุเกตังหงมันตุตุขะะมุจตุสเพย์ตกาสุเกตังหมนตุตุขับมจันตุสเพิสาสัยยักสเพเวตาสุตังหุตุขับมจันตุสัพเพอจารุปชััุสุกังหมันตุตุขมุจนตุสเนัตาสุชาัง นโมบริสัตตวะคันติมายะอิติภะคะวานโมบริสัตตวะคันติมายะอิติภะคะวานโมบริสัตตวะคันติมายะอิติภะปะขวาปฏิชานะคาถายาเทวตาสันติวิหารละบาลเนีถุเปกฆเรปุรเกฆเรติหิติหิงตาส่านมาทเนสพระมณุปเชตตาสดติงกะโรเตถาวิหารละบาลทเนเทราจมัชฌานัมะกาจะพิฆโวสารามิการทนะปฏิอุปัสสกาขามาจะเทศานิขมาจิสราสัปนภูตาสุเวรพระวันตุเตสาลากุชัยยิปิจารามผวาสังเสริฐนาตาอุตถะปุปปะปฏิกา เนี่ยนิกายธรรมะวังปฏิเจเตสัพเพเยุทุกสัจการตัวสัจนขยังธาตุเจริญเทธรรมโมธรรมะถาเราจะปลุกข้นเราสังกูขุสมัคโควะอัจฉริยสังไรยะจักอัมเภยและตุสัทธรมโสัพเพเยทธธรรมะจาริโนวุฒิยิงสัพพุนุยามะชเมยและปฏิทิเตปัสสันนาหุตุสัพเพเยุทธนิมพุทธศาสนาสมาธังปรมไมชันตัวการเดชบุษตะตุวุฒิภาวยญญาสตานังสมิทังในสุเมธาหิงมาตาเบตาจัตตาราชานิจจานะขันตุโกตะกังเอวังธรรมเนราชโนกชานะจจานักขัพพุโค เทวตาโยชนะคาถาทั้งกัปตาตานิขขามเยตาตานิภยาโสกัปตาตานิโสกกของดุสัสเปปีปานิโนเอตาวตาจามหิสัวาตาโมยาสัมปาตังสัพเพชะมาโมนุันตุสัพพสัมปติสีชยาทานังนัตถุสัสชายาสีรังนัขันดุสสพทาภาวนาสีระตังตุขันชนตุเทวตาคาตาสุมาคมคาถาดุสปังสุมาขันรังนัขันดุสสประเทศวตาสัพพุทธานุภาเวนะสุถิของตุนิรันตังขันังขุสปังสุมาขันังนัคขันดุสสปะเทศวตาสัพพัฒมานุภาเวนะสุถิของตุนััันตุสพ Sabas and Kano for and Dara, Sabi would have a lapata, but taken Hunter and the another a soul. taken Hunter and the a soul. but taken and Hunter and the another a soul. Sabi would have a lapata, but taken and Hunter and another a soul.

ด้วยนางพระกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดารยาพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้ำเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริยเกศพระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงพิเศษสุวรรณคารายคนในส่วนพระกุศลนี้จะเป็นเสมาธิบดีพระเจ้าล้านนายวินัยประเสริฐให้แก่พระราชาปัจจัยที่ทรงรับพายดาราทั้งปวงให้ไม่เดือด้อนได้เสด็จมั่งคั่งเป็นสัมมาอชีพทั่วมันคำว่าไม่มีอดอยากยากจนก็จะได้มีข้าพระเจ้าล้านนายวินัยประเสริฐคอยข้าพเจ้าไม่สามารถจติตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนของพพระสสััมมมาาุทธเจ้ มลไตรคงามตลอดการละนานตั้งขอเทพธิดาทั้งหลายผู้ได้นมูสการในบุคคลนี้โปรดประสิทธิสาสพอน้ำส่งอนมงคลอยถูกว่าสมมงคลาเปพิตสายเีทั้งขอไทยรดาวมงุค้สิ่งเมล็ดได้จัดสร้างขึ้นให้เป็นพระนพรเชวานภาพระพนุภาพระสักิธิ์อำนวยผลเมสิทธมงคลแก่ผู้ก้าพองรชาผู้การเดิน